คือเขาจะนิรโทษกรรมพวกผม
อ๋อ
แต่ให้ในทุนเนี่ยได้ที่ทำกินต่อไปอันนี้ชัดเจนทีนี้ผมที่พูดตรงนี้เพราะว่า พอไปพูดเสร็จเนี่ยก็ไปพาดพิงถึง มติของประชาชน เก้าแสนกว่า
ค่ะ
บอกไม่ชอบธรรมมีการชี้นำผมชี้นำอะไรประชาชนก็ไม่ครับ อย่างนี้ก็ดูถูก เก้าแสนกว่า พอประกาศอุทยานบอกว่าอุทยานจะประกาศอุทยานสักผนวกทักที่หนึ่งหรือประกาศอุทยานไหนสักที่หนึ่งทำไมไม่ถามประชาชน พอถามประชาชนประชาชนบอกว่าไม่ให้เอ้าวันนี้ยอมรับประชาชน
ฮะ
ชัดเจนนะครับว่าก็บอกว่าคดีเนี่ยอย่าลืมนะครับเมื่อถูกยกเลิก ข้อหาพรบสองสี่แปดสี่ อุทยานป่าสงวน
อืม
นิรโทษกรรมทั้งหมดสปกทำอะไรนะครับคนดั้งเดิมในในทุนกซึ่งทำธุรกิจเป็นโรงแรมอยู่แล้วแต่เวลานี้เนื่องจากข้อกล่าวหานี่มันถูกยกเลิกไปหมด
โอ
ต้องถามฝ่ายกฎห้มายได้จริงหรือไม่จริงครับพอถูกยกเลิกปั๊บสกปกบอกว่าเดี๋ยวผมแจ้งความต่อคุณจะแจ้งความเรื่องอะไร
โอ้ ครับ
คุณก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นการลงทุนต่อไปเห็นควรให้นายกลงทุนต่อไปเพื่อสร้างเศรษฐกิจทั้งสองโอ้โหรู้หลาไหมล่ะ
ฮะ